ว่าเล่นอะไรคะ
อันนี้ร้านในจ๋าที่มีรูปหัวใจด้วย
มีรูปหัวใจ แม่สั่งมาให้ใช่ไหม โหเจ๋งมากเลย คนนี้หายไข้หรือยังคะ
หายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมอ้าวส่งเสียงให้ยายนุรู้ด้วย หายแล้วค่ะ
หายแล้วจ้ะ
หายแล้วจ้า โอ้โห มีของเล่นดีด้วย ตายืมได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ใช่ไหมโอ้โห ไม่หวงของเลยหอมทีนึง เร็ว จุ๊บ โอ้จุ๊บทีนึง เนี่ยรูปยาหยีวาดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม เป็นรูปอะไรคะ
เมื่อกี้
นกอินทรี
ไม่ใช่นกว่ายน้ำ
นกว่ายน้ำเอานกว่ายน้ำ
อันนี้เป็นที่เขียนชื่อยาหยี
เขียนชื่อยาหยีไว้ โอเค
อันนี้เขียนชื่อยาหยี
โอ้โหยาหยีนี่เก่งมากเลย หอมทีหนึ่งได้ไหมโอ้โหอะไรคะ
เอ้ยหนู
นี่วาดเองเลยใช่ไหมไหนเอาดูวาดให้ยายดูก่อน ไหนล่ะเธอลบทำไมอ่ะเอาวาดใหม่วาดใหม่เอาเริ่มวาดเลย
เดี๋ยวยาหยีเขียนอันนี้ก่อน
เอาวาดเลย เดี๋ยวนี้วาดได้แล้ววาดทำตาทำจมูกกลมๆทำตาแล้ว จมูก จมูกตากลมๆตากลมๆก็มีคนไปสวมรอยแหละไหนมาดูรูปอะไร โอ้วาดรูปคนได้ด้วยนะนี่วาดทีเดียวเลยเนี่ย เก่งไว้ไหนตบมือให้ตัวเองด้วยตบมือให้ตัวเองด้วยยาหยีวาดเองด้วย
ยาหยีเขียนชื่อก่อน
เขียนชื่อยาหยีด้วยอ้าวเขียนชื่อยาหยีเอาชื่อมาดูไหนชื่อตัวเอง
ยาหยีเขียนยาหยี
อยู่ปอขี้หมูไหลเขียนชื่อได้แล้วนี่ไหนมาดูปอขี้หมูไหลอ๋อนี่ยาหยีเองอนุบาล
นี่มีรูปหัวใจด้วย
มีรูปหัวใจโอ้โหเอาถือดูว่าใครถือดูยาหยียาหยียาหยี
ยาหยีวาดผมก่อน
โอเคโอเคเหมือนเก่งเว้ยไหนป้าป๊าแม็ก
นี่ป้าป๊าแม็ก
นี่รูปป้าป๊าแม็กเนี่ย โอเค ไหนมีรูปไหนเอามาดูเนี่ยวาดเองด้วย
นายอยากเอาลูกอ้วนอ่ะอ้วนอ้วนมันชอบทำผมแบบนี้
ลบแล้วเออเอา ลบแล้วแป๊บเดียวก็ลบแล้ว
หนูทำไม่เป็นแบบนี้หนูทำไม่เป็นแบบนี้ไม่เอาอ่ะหนูทำไม่เป็นอ่ะ เราอยู่วันแม่ก่อนนะ
ใช่ไหม วาดรูปใครคะ
แม่
วาด ฮะ
ยาหยี
ยาหยีหรือรูปแม่ มันเหมือน
มายาหยี
นี่รูปยาหยีใช่ไหม
ยาหยีต้องเป็นผัวแบบนี้
อ๋อหัวแบบนี้เลยนะนี่หัวยาหยีนี่วาดเองเลยนะเนี่ย โอ้โหได้มีลายเซ็นหรือยัง
นี่ยาหยีเขียนชื่อ
แล้วมีรูปหัวใจด้วยนะ
นี่ยาหยีเขียนชื่อด้วย
เขียนชื่อด้วยโอ้เจ๋งว่ะ มันหลานใครวะหลานยายนุใช่ไหมเนี่ย ใช่หลานยายนุไหม ใช่ไหม
นี่แล้วก็มีตาด้วยแล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้เขียนรูป
โอเค เยี่ยมเยี่ยมยกมือให้ตัวเอง เย้
เยอะเยอะ ปิดนี่ก่อนก็ได้มันตีกันแล้วมันไม่ต้องเล่นแรง เดี๋ยวเข้าไปเล่นในข้อเขาเตะ